ไก่ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับไก่ ไก่คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์ปีกมีหลากหลายสายพันธุ์ที่อยู่ในป่า เช่น ไก่ป่า ไก่แจ้ ไก่อินเดีย ไก่ศรีลังกา ไม่ใช่ ไก่ป่าลังกา <laughs> พวกไก่มีต้นกำเนิดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บินได้ในระยะสั้น หากินตามพื้นดิน ตกไข่ก่อนแล้วจึงฟักไข่เป็นตัว มีหู มีตา หางยาว ใช่ไหม นั่นช้าง นี่ไก่มีหางไหม ไก่มีหางเหรอ หางไก่น้อยๆเป็นขนนะนะ อืม ขนหาง ไก่เป็นสัตว์ที่มีขนปกคลุมเป็นจำนวนมากตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยทั่วไปจะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ใช่ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ อายุ เพศ และการศึกษาของมัน ใช่ ไก่เรียนหนังสือ นะ ในขนน่ะจะทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกายอันตรายจากสิ่งต่างๆ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามนะ และจำเป็นในการบิน โดยเฉพาะขนปีก นอกจากนี้ยังจะใช้ในการจำแนกเพศได้อีกด้วย ขนไก่นะ และยังบอกถึงประสิทธิภาพในการให้ไข่ได้อีกด้วยนะ ถ้าขนไก่แม่สวยนี่ก็จะให้ไข่ดี ถ้าไก่ขนสวยก็แสดงว่าไก่สุขภาพดีนะ โครงร่างของไก่มีลักษณะคล้ายคลึงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่มีส่วนที่แตกต่างกันก็คือ ไก่จะไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีนม ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกเราเจี๊ยบไก่มีนมไหมคอมเมนต์บอกกันข้างล่าง ไก่จะไม่มีฟัน เออ ไม่มี ไก่ไม่มีฟัน แต่จะมีจะงอยปาก จะงอยปากเหมือนเขาจะจิกไง แล้วจิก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 แล้วก็กิน นะ ไก่ไม่สามารถรับรู้รสหวานในอาหารได้ แต่ไก่สามารถรับรู้รสเค็ม และไก่ส่วนใหญ่เลือกที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็ม เพิ่งรู้เนี่ย ไก่มีอัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า สามร้อย ครั้งต่อนาที ไก่มีพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน และมีลำดับชั้นในการปกครอง และนั่นคือที่มาของคำว่าลำดับการจิก ตัวที่มีอำนาจมันก็จะจิกเอาจิกเอาใช่ไหม ไก่จะส่งสัญญาณเตือนกันและกัน เมื่อมีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น โดยวิธีการสื่อสารมากกว่า สามสิบ วิธี สามสิบ วิธี หนึ่งในนั้นผมว่ามันต้องขัน ไก่ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็นั่งฟักเป็นตัว อันนี้รู้ไหม ในแต่ละปีจะมีไก่มากกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านตัวทั่วโลก ถูกเลี้ยงและถูกฆ่าเพื่อนำมาเป็นอาหาร ถามว่าเราแคร์ไหมไม่ เราก็กินเหมือนเดิม <laughs> ดูใจลายไหม ไก่จำนวนมากถูกขังในกรงเกือบตลอดชีวิต แม่ไก่ที่อยู่ในกรงไม่สามารถแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ ซึ่งทำให้แม่ไก่มีความเครียดและแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติซ้ำๆ มันก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ไก่สามารถใช้เป็นคำเหยียดหยามได้คำหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ไก่ว่ะ หมายถึงอ่อนหัด ไก่อ่อน ปล่อยไก่ ไก่ว่ะ ไก่คือตัวพยัญชนะตัวแรกของไทย ในภาษาไทยที่ทุกคนรู้จัก มีใครในนี้ไม่รู้จักไหม ไม่น่ามี น้อยคนนักที่จะชอบเลือกกากบาททับในข้อสอบของกอไก่เนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปกาคอควาย <laughs> ไม่รู้เลยกาคอควาย <laughs> ไก่ยังจะแยกได้อีกหลายกลุ่มหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นไก่เลี้ยงประกวดสวยงาม หรือว่าไก่เอาไว้ชน พนันขันต่อ หรือแม้จะทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่ต้มชะอมม่วง ไก่คลุกกะปิ ไก่ kfc เด็กๆชอบ ไก่จอห้าดาว ซื้อกินเวลาเดินทางไม่มีอะไรจะกิน ส่วนอกไก่เป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุด เห็นโค้ชลดน้ำหนักเขาบอกอย่างนั้นนะครับ มักนิยมกินกันในกลุ่มคนที่กำลังลดน้ำหนัก ถ้าจะให้พูดเรื่องไก่เนี่ยมันเยอะมาก ผมคงไม่ขยันหาภาพมาประกอบสักเท่าไหร่ ซึ่งมันเยอะจริง มีเรื่องของกายวิภาคไก่ด้วย ไก่นี่มีขนแบบไหน ในร่างกายมียังไงนะ ถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนี้ผมเดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้ไปอ่านนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้เรื่องไก่ ก็ช่วยคอมเมนต์แชร์กันมาเยอะๆนะครับ เผื่อให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมกันมากขึ้น เบาสมองวิทยาเป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปันและการปั่นนิดหน่อย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรู้เล็กน้อยที่เรานำมาฝาก ขอบคุณ ลาก่อย สวัสดีจ้า ฮะ ลาไก่ <laughs> อ๋อ ลาไก่ <laughs>